สวัสดีค่ะ จะมาต่อบันทึกรายการค้าของวันที่ 31 มกราคม หัวข้อที่ 4 โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ ก็มาที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังนะคะ เปิดตรงข้างหน้านะคะ แล้วเราก็เลือก
Price list นะคะ
รายงานสินค้าและ Price List นะคะ
เราก็จะไป
เราก็จะไปที่
ไม่ค่ะ เราดูข้างหลังนะคะ เราจะเข้าไปตัวที่เป็น สต็อก2ค่ะ
เราจะเข้าตัวที่เป็น
SOCK 2ค่ะ รายงาน
PSTOCK2 นี่นะคะ รายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือนะคะ
เข้าไปได้เลย
คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีหน้าต่างรายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือค่ะ
ก็เรียบร้อย
เราก็กดโอเคได้เลยค่ะ
เราก็ ทำต่อภาพนะคะเพื่อ
กดปริ้นได้เลยค่ะ
ว่ามันให้เราแบบไหนค่ะ
ก็เช็คดูบัญชีนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็กด
เราก็กด
Escape ออกได้เลยค่ะ
Escape ออกได้เลยค่ะ
Yes ค่ะ
Yes ค่ะ
แล้วก็ cancel ค่ะ
แล้วก็กด Cancel ค่ะ
วันนี้เราก็จะบันทึกรายการย่อยที่ 4 ของรายการค้าวันที่ 31 มกราคม 2558 เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เสร็จรายการค้าของวันที่ 31 มกราคม หัวข้อที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ